น้ำหมองใหญ่ เออ งามงาม เพิ่นขาด ขาดแล้วก็หว่านเลย ถอย ถอย นะ จ้างรถเอ่อน้อย รถไถน้อยพี่น้อง รถไถใหญ่ติดลม รถไถใหญ่ติดลม รถไถน้อยไปได้อยู่ โอ้เพิ่นต้องเพิ่นต้องมีวิธีหว่านของเพิ่นพี่น้อง เหมือนจังหวะเพิ่นหว่าน เอาเบิ่งเพิ่นไปก่อนมื้อหน้าค่อยมาลอง <laughs> บ่เคยหว่านจักเทื่อ อยู่พู้นไร่นาดำ เดี๋ยวจั่งใดปีหน้าปีหน้าปีในก่อนพี่น้อง <laughs> มันต้องมา ต้องมาอั่นหว่านก่อนต้องมาฝึกก่อนพี่น้อง ต้องมาเรียนก่อน <laughs> เพราะว่าทางบ้านสาวลาวเฮ็ดนาดำนะบ่เคยหว่านเพิ่นก็เลยว่าบ่ให้หว่าน <laughs> ย้านแบบว่า อั่นย้านแบบ เฮ็ดข้าวแบบว่าหว่านแล้วมันสิเป็นกระจุกกระจุกนะคะหว่านบ่เป็นเนาะ มื้อหน้าจั่งสิมาหว่านเพราะว่าหว่านบ่เป็น เห็นว่าหว่านง่ายเพิ่นก็บ่ได้หว่านง่ายง่ายเดะพี่น้อง เดี๋ยวสิอัดคูน้ำนี้ไว้ นะ แล้วเป็นหยัง โอ้ เพิ่นก็ย่างหลายรอบแล้วเดะนั่น เพิ่นย่างมาหลายรอบแล้วเดะ โอ้บ่มียาหอมยาดมไหม เพิ่นก็ย่างมาพี้หลายรอบมาเปิดสองรอบล่ะ
นี่ทางไหนอยู่โอ้บ่มีพอดอก ว่าสิย่างไปอาดหันน่ะมันเมื่อยก็เลย
ไสไส
นั่นน่ะไปอันน่ะ
อัดหม้องนั้นบ่
นี่เดี๋ยว ขอนไฟของเจ้าของ สิบแปด
รถไถนามาแล้วพี่น้องที่มา บรรยากาศอัน เนาะ
บ่บ่
ผู้ใดแล้ว
สิมาหว่านนาหว่าน
โอ้ ย
อันเขาก็มาเบิ่งกับพ่อใหญ่บุญทาง
ของพ่อปู่เนาะพี่น้องเนาะ
ได้ยินบ่ ผู้อื่นก็เพราะว่าอาจารย์แจบถามอีกทีก็ฮู้
เขาเห็นแต่ของเขา
เฮ้ย
แต่ของเขาเขาก็ผู้อื่นมาเป่าอยู่
บ่เอาเจียบเอาห้ำเนาะ
สิมาปั่นปั่นแล้วก็ยังสิหาคนมามาหว่านอีกอยู่พี่น้อง
เราจะสี่เราจะปู
เนาะส้มก็หว่านบ่เป็นเด้พี่น้อง
ปิ้งซะมื้อนี้ขอหันใจ
เนาะ พอสิไปหาคนมามา คิดว่ามื้อนี้น่าสิแล้วอยู่พี่น้องแต่ว่ารถรถมาแต่ว่าคนหว่านบ่มีบ่มีเนาะต้องไปหาคนอีกพี่น้องเอ้ย เนาะ
ก็ท่านเขาก็เอิ้นแต่เขาเขาสิอยู่บ่ล่ะเขาเหี่ยว
มื้อนี้นาพ่อปู่มื้อนี้พี่น้อง เนาะ
เออเออเหี่ยวกับบักดอนหลัง
ไป
เออมันมาอยู่
อันนี้
เออมันมาอยู่ คันบ่อีผู้อันนั้นก็ว่าได้อีเข็มก็คือ
อันนี้ เพิ่นสิไปปั่นฐานเนาะเดี๋ยวท่าเบิ่ง
ยายยายลิ้นกับไปเอิ้นอีเหลียวไว้ติล่ะ
บรรยากาศเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะวันนี้เป็นไร่นาของพ่อปู่เนาะพี่น้อง รถเพิ่นก็เริ่มลงแล้วไป
ปั้นให้ดินมันอันให้มันนอนแหน่จักหน่อย
พี่เนาะ
พอดีนั่นล่ะ
บรรยากาศ เนี่ย เพิ่นสิลงไร่นี่บ่หรือว่าสิไปไร่ใดพี่เนาะ ปั่นนานี่เป็นนาพ่อปู่เนาะพี่น้อง รถมาแต่ว่าคนบ่มี ต้องไปหาคนหว่านอีกพี่น้องเพราะว่าอั่น ฉันเราก็หว่านบ่เป็นเด้พี่น้องบ่เคยหว่าน ค่ะ <laughs> สอนฮวกเลยเพิ่นว่า เนาะบรรยากาศ พ่อปู่จ้างรถมาอั่นคลองหนึ่งจักบาทบ่รู้ล่ะพี่น้องไร่หนึ่งน่าจะประมาณเอ่อ ห้าหรือหกร้อยนี่ล่ะเนาะ ให้เพิ่นไปปั่นก่อนเดี๋ยวสิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะเพิ่นสิ คาดเนาะพี่น้องบ่แม่นไถเด้อนี่คาดแล้วก็สิหว่านเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นกระสอบข้าว กระสอบข้าวที่เตรียมไว้แล้วพี่น้อง นี่เนาะ สิมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เอ่อมีข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเจ้าเนาะ อันนี้ให้หน้า นี่คือบรรยากาศเนาะ มุดหลายๆเงี้ยไข่มดแดงเบิ่งหั้นพี่น้อง ไล่บ่หลายๆอยู่ นี่คือไข่ไข่มดแดง
วานน้ำ
พุ่น
ว่าของอีเพ่นกับ
ไข่มดแดง
ว่าน้ำพอได้นี่
พอสิออกไปนั่นบ่บัดนี้เอ้อพอสิเข้าในบ้าน
ของอันนั้น ของแม่ใหญ่อันวันเอแต่ตอนที่ไป
ไปหาป้าแหวว
ก็ใส่กระชี้เขาไปบอกคนที่ล่ะ
บ่
ไปที่เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้บ่อยากไปไปบอก
อ่า
เรื่องมาเรื่องตาดอนเด้อ
ทั้ง
มาทั้งสองคน
มาทั้งสอง
ทั้งป้าป้ากับลุงนั่นบ่
เออ
แม่เอาไข่มดแดงมาสิเอาไปไว้ในบ้านสิออกมา
ไปตู้ไว้
ใส่ตู้ไว้
ไปบอกคน
อันนี้ไข่มดแดงพี่น้อง
คันคันคันบ่มีกับไปอันนั้นเด้อจ้าไปชื่นเด้อไปชื่นตัวว่า
ค่ะค่ะ โอ้สมวก
อ้าวคือบ่มาแต่
เดี๋ยว อ่ะพี่น้อง
ลมพุทธนายดิ เริ่ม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 เมื่อยละคุณเข็ม
สิไปตามคนอัน พี่น้องเนาะพี่น้องพ่อปู่เนาะเพราะว่าอัน
แต่กี้เอาสู่ตายเลย หมอนี่มันขับรถเพื่อน
เพิ่น อันบ่
แข็งแรง
เพิ่นคนน่ะคือผู้เพิ่นสิมาหว่านให้น่ะเพิ่นเพิ่น เพิ่นบอกเพิ่นเมื่อยเพิ่นว่าเพิ่นว่า สิญาติพี่น้องมามาหว่านให้ก็สิก็
ใช่ไหม
บ่เคยหว่านพี่น้องก็สิลองเบิ่งเบิ่งเพิ่นหว่านจั่งใดก็จั่งสิมาลองหว่านนำเพิ่นพี่น้อง
ร่วมต้นทำมันเนี่ย
ปีนี้เป็นปีแรกเลยเพราะเคยเฮ็ดแต่นาดำเนาะบ่เคยเฮ็ดนาหว่านเนาะไปเดี๋ยวสิขี่รถเข้าในบ้านแล้วก็สิไปตาม ป้ากับลุงเพิ่นมา
เอาตาเดี๋ยวผู้ข่อยไอ้ตาพอเวลาข่อยก็กินไปแล้วแล้วบอกว่าให้มันมีน้ำนี่เด้อ
หว่านให้เนาะก็จ้างเพิ่นล่ะพี่น้องเนาะไป เข้าในบ้านเนี่ย
พอดีน้ำมันดึงลงมาเมื่อคืน
เมียนี่ดี
ไปไปพี่น้องแบกเขาช่วยกัน <laughs> ช่วยกันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยไปนี่ กำลังเอาข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวไป นี่แหละของปูแหละ
นะ
อืม นี่เนาะพี่น้อง
มันมีจักสอบสอบเดียวก็
นี่ล่ะเปาะเดียว
เออนั่นล่ะ
ไป
มึงแบกลงไป
อันนี้ก็อันนี้อีกเนาะพี่น้องไป
เออ
เอาไปไว้พูนพี่น้อง พูนเนาะกับบรรยากาศ นี่นาพ่อปู่ ปีนี้เนาะให้จ้างคนกับเออ เขาเจ้าบ่มาให้เขาเจ้าเมื่อย ปีนี้แต่ว่าตุ่มเองก็หว่านหว่านบ่เป็นเด้พี่น้อง มีอัน พี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นมาหว่านให้เนาะ พี่น้องร้าน ร้านพ่อปู่ ร้านพ่อปู่เพิ่นมาหว่านให้พี่น้อง นี่กำลังเอาข้าวเหนียว พุ่น แบกไปพูน นาพ่อปู่ร้าน ร้านพ่อปู่เพิ่นสิเอ่อ เอามาหว่านให้เนาะ เพราะว่าเพิ่นหว่านเป็นหั้นนะ ตุ้มเองก็คืออัน หว่านบ่ทันเป็นบ่เคยหว่านเนาะพี่น้องเพราะว่าบ้านอ่าสาวลาวน่ะเฮ็ดเป็นนาดำหั้นนะ มันต้องอ่า ผู้ที่เพิ่นหว่านเป็นเนาะ ตุ้มก็สิมาเบิ่งเพิ่นเลยก่อนพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะว่าเพิ่นหว่านจั่งใดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะ เป็นแล้วเราจั่งสิลงมือเนาะ แต่ว่า ส่วนนี้ก็คือเบิ่งเพิ่นไปก่อนเนาะ เบิ่งเพิ่นพาเฮ็ดพาทำไปก่อนพี่น้องเพราะว่า ตุ้มก็บ่ทันเคยมาเฮ็ดนาช่วยเพิ่น เนาะบ่เคยบ่ บ่เคยมาหว่านเนาะ มันก็จะเอาข้าวไปให้เพิ่น สิหว่านให้โอ้ กำลังขาดอยู่พี่น้อง นี่คือบรรยากาศ เนาะ เพิ่นกำลังขาด ขาดนะ เป็นรถไถหน่อยพี่น้อง จ้างรถไถ นาพ่อปู่เพิ่นจะเฮ็ดนาหว่านเนาะ เฮ็ดนาหว่านพี่น้อง นี่ ไร่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย คันดำนี่ก็ คิดยากอยู่คันดำมือเนาะ อันคือสมัยก่อนน่ะเพิ่นดำแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่น มาเปลี่ยนเป็นอ่า เป็น ทันสมัยขึ้นเนาะก็คือเฮ็ดนาหว่านมานี่เกือบยี่สิบกว่าปีเกือบยี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้อง ก็คือรถไถ เพิ่นจ้างเขา เอ่อไร่หนึ่งอาจจะประมาณ ไร่หนึ่งเพิ่นคิดเป็นเป็นไร่หรือเป็นหยังบ่รู้อะพี่น้องแต่ว่า เพิ่นคิดประมาณห้าร้อย ห้าร้อยหรือหกร้อยบาทนี่ล่ะ <laughs> เพิ่นไถ บรรยากาศ อันนี้คาดเด้อพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นไถเด้อคาด คาดคาด เนาะ ไป <laughs> เดี๋ยวแบกเขาก่อน เขาปู่บ่คนมาให้ป้ากับลุงเพิ่นก่อน ป้าลุงเพิ่นสิหว่านให้เนาะ ไป เพิ่นไปถามพ่อ ว่าเพิ่นสิให้ใส่ตัวใดแหน่ถาม ผมป้ากับลุงเพิ่นสิหว่านให้เนาะพี่น้อง ไปอันก็ จ้างกะว่าสิจ้างคนอันเขาเจ้ามาหว่านให้แต่ว่า เอ่อผู้เขาสิมาหว่านให้เขาไปหว่านมื้อเช้านี่เขาก็ เมื่อยเขาก็เลยปฏิเสธเนาะก็เลยว่าบ่มีเขาก็เลยบ่ได้คนเนาะก็เลยป้ากับลุงก็อาสาสิมาหว่านให้เป็นหลานของพ่อปู่เนาะหลานของพ่อปู่ เพิ่นสิมาหว่านให้พี่น้องอันนี้จะเป็นไร่ข้าวเหนียว ไร่ข้าวเหนียว เนี่ยเนาะ เพิ่นหว่านแล้วล่ะเนาะเพิ่นก็สิมาหว่านให้ เป็นหลานของพ่อปู่เนาะ เพิ่นก็สิหว่านให้เนาะ เนี่ย หม้องนั้นหม้องที่อันคันแทนาขาดเนาะนาพ่อปู่ก็สิมีประมาณอ่า จักไร่เนาะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกประมาณเจ็ดแปดไร่ล่ะพี่น้องแปดไร่เก้าไร่นี่ล่ะเนาะแต่ว่าไร่นาไร่ไร่นาใหญ่นาพ่อปู่สิมีประมาณแปดไร่พี่น้องประมาณแปดไร่นี่ล่ะเนาะ น้ำหลายเดะปีนี้เฮ็ดนาหว่านพี่น้องเออเฮ็ดนาหว่านทุกปีแหละแต่ว่าอ่า อ่าเพิ่นสิหว่าน หว่านนาน้ำเอาเพราะว่า เพิ่นก็ได้มาปกติแล้วอั่นเพิ่นสิคันหว่านเพิ่นก็สิ หว่านนาแห้งก็คือแบบว่าถ้าน้ำบ่มีก็สิหว่านข้าวแบบบ่ต้องมาบ่ต้องแช่บ่ต้องหยังนะแต่ว่าปีนี้ นามีน้ำเนาะ เพิ่นก็เลยสิหว่าน หว่านนามีน้ำต้องข้าวให้มันแตกหน่อแล้วจั่งสิเอาลงไปหว่านนะพี่น้องเนาะ แล้วเป็นหยัง โอ้ เพิ่นก็ย่างหลายรอบแล้วเดะนั่น เพิ่นย่างมาหลายรอบแล้วเดะ โอ้บ่มียาหอมยาดมไหม เพิ่นก็ย่างมาพี่หลายรอบมาเปิดสองรอบล่ะ
วันเด้อ นี่อันใดอยู่โอ้บ่มีทอดอกอันนี้ ว่าสิย่างไปอาดหันแล้วมันเมื่อยก็เลยย่างแล่นมัน
ใส่ใส่
อันไหนไปอัน
อัดหม้องนั้นบ่
นี่นี่เอาอัน
อ๋อแค่อยู่นี่
เอาถุงยาคุ้มไปอาดโหลด
อ่าเนี่ย ไป
อาดทั้งเครื่องเด้อ ส่วนหลาเด้อ
อัดแต่หม้องนี้นะ
ผ่าน
เอาแม่
ไอ้ไปนอนทางหน้าบ่
เพิ่นก็ย่างดูคักเด้พี่พ่อย่างมาอีก ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดบ่คันบ่ให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่อันนี้
นี่นี่เอาอันนี้ไปนั่ง
อิหยังนี่บ่
เอาสอบยาคุ้ม
สิไปอัด เพิ่น เมื่อยเพิ่นว่า เพิ่นย่างหลายรอบตั้งแต่เช้าแล้วพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดเลยแต่ว่าเลาเฮ็ดบ่ได้นะ เนาะ เลาเฮ็ดบ่ได้ นี่ก็สิมาอัด อันนี้หม้องเพิ่นคาดแล้วก็สิมาอัดไว้ น้ำเพราะว่าสิอัน พี่น้อง มันสิอยู่บ่ล่ะ อยู่บ่น้อ โอ้บ่อยู่ บ่อยู่พ่อจะเอาผ้า บ่อยู่ เจ้ากระสอบอีกก่อน เดี๋ยวไปเอากระสอบอีกพุ่น ไปหาเอามาอัด น้ำก่อนพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่ เพิ่น นวดยาให้กันร้านเพิ่นนวดยาให้เพิ่นเมื่อยเพิ่นย่างหลายรอบพี่น้องเอ้ย แต่ว่านาก็ จ้างเขาเราก็บ่ได้เฮ็ดแต่เราเราก็อยากเฮ็ดพี่น้อง เราก็อยากเฮ็ด เราเคยเฮ็ดเนาะผู้เฒ่า จ้างเขาเราก็ได้ย่างมาปิดท่อน้ำสองรอบแล้วก็เมื่อยละ แล้วก็นั่งกับที่แล้วไปบ่ไหว <sighs> นี่เดี๋ยวคันแท่หน้าที่ว่า อุดไว้เบิ่งหั่น นี่ เดี๋ยวสิเอานี่ ไปอุดท่อหม้องหันพี่น้อง ไปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ ลุยมาลุยปีนี้ <laughs> ลุยเป็นลุย เนาะ ไป นี่ล่ะ ไปแล้วพี่น้อง
อีหยังน่ะอัดไว้อยู่บ่
เอาไว้บ่ป้าแวว
อย่าอัดอย่าอัด เออเออเอาอัดไปโลด บ่ให้มันลวดเอาโลด
นี่เนาะ
อัดไปอย่าขายอยู่เด้อ
อันนี้ป้ากับลุงเพิ่นสิหว่านให้ หมู่เพิ่นเป็นลมเออเป็นวินว่างั้นเนาะ หมู่เพิ่นเป็นวินพายางเพิ่นสิ อันนี้ก่อน
พอดีเนาะ
พุ่นเขา อยากหว่านอยากหว่านน้ำอยู่ย่านย่านหว่านบ่เป็น หว่านยาก <laughs> อยาก มันสิบ่นี่บ่ เดี๋ยวไปแบกเขามามาไว้ให้ อืม ต้องผู้หว่านเป็นพี่น้องผู้หว่านบ่เป็นก็ อันมันมันก็สิถี่โพด กาบ่เป็นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งป้าเพิ่นหว่าน ไป
ตัวตัวนี้มันสิได้อัดบ่ไปไปไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิอัดอยู่ไปโลดพอไปโลดสิอัด
ไป บ่บ่ย่างไปโลด
สิไปถ่ายป้าแหวว
โอ้สิไปหั่นบ่
อืม เดี๋ยวสิมาอัดหรอกให้เพิ่นคาดแล้วก่อน ค่ะนี่ก็มองนี่ เดี๋ยวสิอัดไว้อยู่
อัดมากไปไปย่านน้ำมันน้ำหลายอาคนมา
ค่ะค่ะ เดี๋ยวสิอัดไว้อยู่ เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดเลยพี่น้อง เดี๋ยว เพิ่นก็คาดเนาะคาด เดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่บัดนี้ อืม หน้าพ่อปู่ <laughs> ตุ่มก็สิย่างถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็สิไปแบกข้าวมาไว้ให้เพิ่นนะเพราะตุ่มอันอันบ่เป็นเนาะหว่านข้าวบ่ทันเป็นเพราะว่าเพิ่นบ่ให้หว่านเพิ่นว่า เพราะว่าตุ่มบ่เคยหว่านนะย้านถ้าหว่านบ่เป็นแล้วข้าวมันสิบ่กระจายแล้วก็มันก็สิอยู่กระจุกเดียวจั่งซี้นะพี่น้องเนาะต้องเบิ่งเพิ่นหว่านก่อน บ่คันหว่านบ่เป็นก็คือ บ่ได้ นะ อันเพิ่นบ่ได้ใส่เครื่องพ่นเนาะเพิ่นหว่านมือพี่น้อง อันป้าเพิ่นหว่านให้ เบิ่งป้าเพิ่นหว่าน นะ อยากหว่านอยู่หว่านบ่เป็น <laughs> ค่ะ หว่านยากบ่ หว่านยากบ่ป้า
เขานี่มันวานง่ายแต่ว่าถ้าวานเขาผมมันวานง่ายเด้
บ่ ย้านย้านมัน อ๋อเพิ่นต้องเพิ่นต้องมีวิธีหว่านของเพิ่นพี่น้อง เหมือนจังหวะเพิ่นหว่าน เอาเบิ่งเพิ่นไปก่อนมื้อหน้าค่อยมาลอง <laughs> บ่เคยหว่านจักเทื่อ อยู่พู้นเฮ็ดนาดำ ได้บ่ได้หว่านบ่เป็นนะย้านแบบว่าลงมันสิลงกระจุกเดียวจั่งซี้นะพี่น้อง เนาะเพิ่นเพิ่นหว่าน เนาะ สิไปแบกข้าวมาไว้ให้เพิ่นแบกข้าวปลูก มาตั้งไว้ให้เพิ่นเพิ่นสิหว่านให้เพิ่น เพิ่นเก่งอะเนาะพี่น้องอะเบิ่ง บรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทางนี้ทางยโสเฮ็ดนาหว่านเนาะ สิไปอัดอันหม้องนั้นไว้ก่อน ก็สิมี เพิ่นหว่าน มันก็ลุงหว่าน อันนี้ก็เป็น สา เดี๋ยวจั่งใดปีหน้าปีหน้าปีในก่อนพี่น้อง <laughs> มันต้องมา ต้องมาอั่นหว่านก่อนต้องมาฝึกก่อนพี่น้อง ต้องมาเรียนก่อน <laughs> เพราะว่าทางบ้านสาวลาวเฮ็ดนาดำนะบ่เคยหว่านเพิ่นก็เลยว่าบ่ให้หว่าน <laughs> ย้านแบบว่า อั่นย้านแบบ เฮ็ดข้าวแบบว่าหว่านแล้วมันสิเป็นกระจุกกระจุกนะคะหว่านบ่เป็นเนาะ มื้อหน้าจั่งสิมาหว่านเพราะว่าหว่านบ่เป็น เห็นว่าหว่านง่ายเพิ่นก็บ่ได้หว่านง่ายง่ายเดะพี่น้อง เดี๋ยวสิอัดคูน้ำนี้ไว้ นะ น้ำหม้องแห้ง เออ น้ำน้ำ เพิ่นขาด ขาดแล้วก็หว่านเลย ถอย ถอย นะ จ้างรถเอ่อน้อย รถไถน้อยพี่น้อง รถไถใหญ่ติดหล่ม รถไถใหญ่ติดหล่ม รถไถน้อยไปได้อยู่ แต่ขาด แป๊บเดียวเดี๋ยวมื้อนี้ก็แล้วล่ะพี่น้องมื้อเดียว แปดไร่เฮ็ดนาอยู่ทางนี้แปดไร่มื้อเดียว แล้วเลย นะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ยังอีกประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวประมาณ ห้าไร่จั่งสิได้ปั่นจั่งสิแล้ว รถเพิ่นพักหรือจั่งใด หรือติดเพิ่นพักบ่โอ้เพิ่นพักกินข้าวนึกว่ารถเราติดลม
พัก
รถเราพัก โอ้ย นึกว่า นึกว่ารถติดลม นึกว่ารถติดลมพี่น้อง
ปลูกอีกความนึงบ่ตุ้ม
เพิ่นพัก คะ
ปลูกยังอีกความนึงบ่
ย่างย่างอยู่ค่ะ
นะ
เดี๋ยวหนูแบกหนูแบกลงมาให้ ค่ะค่ะ เอาสุเอาเอ็มทิ้งแดงมาให้ค่ะ นะคะแบกพักกินข้าวค่ะ อ่า นึกว่ารถเพิ่นติดลม <laughs> แม่นเพิ่นพักยกพักยกพี่น้อง
หิวข้าวพอดี
ค่ะ
ข้าวเที่ยง
มีน้ำบ่ค่ะ
นี่อยู่
ค่ะ
นี่ก็ติดอยู่
ไป ลุยต่อเดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้ป้ากับลุงเพิ่น ไปป้าเพิ่นว่า
ถ้าพลาดพลาดเอาไปยังสิห้ามอยู่ได้ดิ หมู่นี่ยังสิบ่ห้ามมันน้ำน้อยมันทั้งให้น้อย
เออแต่ว่าให้นี่วันนี้เพิ่นบ่ห้าม แต่ว่าให้เพิ่นห้าม ให้ที่แรกห้ามมันน้ำหลาย
เป็นไปได้
เนี่ย
แล้ว
นี่ขนม
แล้วก็ตัวเข้าไปไหน
นี่ยก
บ่ มันสิแป้งน้ำก่อน
เป็นไง
เฮ้ย ที่เตียงไว้เถอะบ่อยากมันน้ำพัดหนี บ่อยากมันหนีบ่
ทีนี้บอก
โอ้ยก็บอกไปเนาะมันน้ำพัดอมเนาะ
อื่นพุ่นเลยจังมาเป
ให้มันอมเขา
ฮะ
แป้งยังจะไปน้ำน้ำแล้วนั่นน่ะ
มันยังเปล่งว่าสั่นหมดล่ะ
ก็มืออื่นพุ่นเลยจังเปียง
ให้มันอยู่กันเถอะตัวเนาะ
เปียงนี่มันก็หาฝนตก
มันก็ไหลลงน้ำ
มันก็ความมันก็ว่าแล้วมันก็ฟูเพราะเผลอมันสิฟูบ่ได้หมู่นี่
มามันก็
มันติดมันบ่ลงเลยเหรอมันบ่คันลงมันได้เลยน่ะ
มันลอยได้นี่
อื่นจังมาเปียงเนี่ยบ่เศร้า
หามันสิดูดน้ำอมลงเนาะ
ตกไปยืด
มันก็ของออยอยู่ใส่
ฝากพี่น้องให้บรรยากาศ
กับพุ่นแล้วธรรมดากับมันขึ้นแล้วเนาะเก่ง
คือคืน <laughs> เนาะเดี๋ยวสิไปรับลูกสาวแล้วพี่น้อง ก็คืนแล้วล่ะ
มันบ่ว่าอันนี้
มีญาติพี่น้องเพิ่นมาซอยเนาะมื้อนี้
บ่กู้แล้วเขาก็เอาเฮ็ดมันแห้งบ่แห้ง
คือคืนให้พี่น้องเนาะ
มันสิอมน้ำ
ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวไปรับอ่าน้องประวานเนาะแล้วทุกคนบ๊ายบาย
เอ้ย แต่บ่คันได้ว่านก็ยังคือ
ไปเจอกันใน คลิปต่อไปเนาะพี่น้องคิดว่าจบคลิป
ปวดเกิดตอนนี้เลย
แล้วแล้ว
นี้น่าจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะจ๊ะเนาะ
บ่ข่อยอาศัยว่าข่อยปั้นน่ะมันปั้นง่าย ต้มน่ะมันปั้นยาก
ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะบ๊ายบายคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะฝากกดไลค์กด
ท่านข่อยปล่อยแตะมือพุ่นแล้วข่อยมาปั้นแตะมือพุ่นนะ ว่ามันปั้นยาก
ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel นำเลยนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเพื่ออาจจะมีกำลังใจเนาะ
นี่ลมเลย ลมกินพ้น
ในการทำคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบาย
ให้บุญให้บุญลงมาหลายหม่อง ให้ถึง
ไปแล้วจ้า บรรยากาศ นี่เพิ่นมาให้นี่ล่ะ
บ่เด้ บ่แม่นคนดิ บ่บ่แม่นคนก็ลมพี่อยู่พี่ก็ลม เอออยู่พี่ก็ลมอยู่พี่
เนี่ย